สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพักครึ่งนะครับ รายการที่พาคุณผู้ชมทุกท่านมาพักครึ่งและ รับฟังข้อมูลข่าวสารของนักเตะที่น่าสนใจพร้อมๆกับพวกเราอยู่กับคุณ โอมสิทธิและผมธนาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นักเตะที่น่าสนใจของพวกเรา เราได้หยิบยกและวิเคราะห์นักเตะคนนั้นที่ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือโรเบโต ฟิร์มิโนนั่นเองครับดาวเตะศูนย์หน้าชาว
ครับผม
บราซิลที่ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น Player and Striker แห่งถิ่นแอนฟิลด์นั่นเองนะครับ
ครับ
คุณโอมเขาคือตำนาน
ครับผม
ลูกหนังหงส์แดงอย่างแท้จริงนะครับ เขา สู้และ ใช้ทุกอย่างทุก ฝีเท้าทุกหยดเหงื่อและจิตวิญญาณทุ่มเทให้กับสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ พวกเราได้เห็นประจักษ์แก่สายตากันอยู่แล้ว เขาคือหนึ่งในตำนานของพวกเราอย่างแท้จริง และการจากไปของเขาในครั้งนี้ มันมีคราบน้ำตาเคลือบมาด้วยสะสมมาด้วย จึงทำให้ ทุกๆคนซาบซึ้งดีต่อสิ่งที่เขากระทำให้กับลิเวอร์พูลนั่นเองครับโรเบโต ฟิร์มิโนติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมกับพวกเราสองคนครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับโรเบโต ฟิร์มิโนนั้น มีสถิติที่น่าสนใจ มากมายนะครับ โดยเฉพาะ การยิงประตูและการแอสซิสต์ของเขาที่มันค่อนข้างที่จะ balance กัน และก็ ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม
และ น้อยนักเตะ กองหน้า อาจจะแบบแอสซิสต์ได้น้อยแต่ยิงได้เยอะ
ครับแต่ว่าเขา
แต่เขาคือ ยิงได้น้อยแอสซิสต์ก็น้อย
ยิงน้อย ชิดก็น้อย
นั่นแหละครับคือจุดเด่นของโรเบโต
ครับผม
ฟิร์มิโนถึงแม้ว่าสถิติในการทำประตูและแอสซิสต์ของเขาจะน้อย แต่เขาคือนักเตะคนสำคัญที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้ในช่วง 5 ปีหลังนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเขาได้ลงบัญชาเกมในแดนหน้า ร่วมลงเล่นให้กับ ศูนย์หน้าหลายๆคน หลายๆคู่หลายๆชุด ไม่ว่าเป็นตั้งแต่อดัม ลาน่า
อาดัมลาลาน่า
ฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับ
ฟิลิเป้คูตินโญ่
รวมถึงราฮีม สเตอร์ลิง
ครับ
แดเนียล สเตอร์ริดจนมาถึงยุคล่าสุดนั่นก็คือ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ จนถึงช่วงก่อนทิ้งท้าย มีโจต้า นูนเยส ดีอาร์ต ที่
กักโป
ครับ
ครับ
รายล่าสุดกาโปที่ ลิเวอร์พูลดึงตัวมาจาก ทีม
PSV ไอนด์โฮเว่นนะครับ
และสถานการณ์แบบนี้เขาจึงรู้ตัวดีว่าโอกาสในการลงสนามของเขาก็
น่าจะหมดนะครับ
ค่อนข้าง ที่จะริบหรี่ลงไปเรื่อยและอายุอานามก็มากขึ้น เขาจึง ตัดสินตัวเองด้วยการอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้เนื่องจากหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและไม่มีการต่อสัญญากันต่อไปถึงแม้ว่าเยอร์เก้น
ใช่ครับผม
คล็อปจะบอกกับบอร์ดบริหารให้คุยสัญญา ฟิร์มิโนให้ลงตัวเพราะต้องการใช้งานเขาในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีกไม่ต่ำกว่า
10 ปี
120 ปี
ครับผม ก็ล่าสุดนะครับก็ย้ายไปในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับผม
ครับเขาไปทำไมครับ
ไป
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ
ครับผมก็ย้ายไปทีมอัลอาลีนะครับผมไปร่วมทีมกับเอดราเมนดี้นะครับ
ครับ อ่า
นายทวารคนเก่าของเชลซี
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับ ความยิ่งใหญ่ของโรเบโต ฟิร์มิโนไม่ได้หยุดแค่เพียง ในสนามเท่านั้นนะครับแต่ในห้องแต่งตัวเขาก็คือบุคคลที่สำคัญที่สุด
ทำไมครับผม
ที่ เป็นศูนย์รวมจิตใจของน้องๆของเพื่อนร่วมทีมนะครับมีเขาอยู่ในทีมเหมือนมีแบบเครื่องผ่อนคลายอารมณ์ในสนามครับมีเรื่องราวเครียดๆมาก็จะมีเขาที่คอย entertain เพื่อนๆนะคอยชวนเพื่อนๆ พูดเรื่องขำขันชวนเพื่อนๆมา dance ด้วยกันนะครับ รวมถึงเขาเป็นคนที่มีจิตอาสา มีจิตใจโอบอ้อมอารี ก่อตั้งมูลนิธิของตัวเองในการช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยทางด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรนะ เขาคือบุคคลที่ก่อตั้งมูลนิธิในบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ช่วยเหลือ คนยากไร้คนจนหรือว่า
คนจร
ประมาณนั้นครับในบ้านเกิด
จอห์นสันเหรอ
อะไรนะครับ
ยังไง จอห์นสัน
คนละจอนมั้งครับ
อ๋อครับ
ในบ้านเกิดของเขาถือเป็นถิ่นกำเนิดที่ให้กำเนิดของนักเตะ ดาวดังมากมายทั่วทุกมุม
อาชญากรรม มีอาชญากรรมใน
ไม่มีครับไม่มีเลยมีแต่กีฬาเท่านั้นเขาคือหนึ่งในนั้นที่
อ๋อครับ เออถือว่าดีครับ
หลุดพ้นจากตรงนั้นมาและดีดตัวมาจนเป็นนักเตะระดับโลกนั่นเองครับ
ใช่ครับผม
โรเบโต ฟิร์มิโนชายคนนี้เป็นที่จดจำในโลกลูกหนังอย่างยิ่ง
ยิ่งไงครับ
เขาย้ายมาจากทีม อะไรนะครับ คุณโปรดิวเซอร์
ฮอฟเฟนไฮม์
ฮอฟเฟนไฮม์
ใช่ไหม
ในปี
ครับ
2016-2017 ซึ่ง ในครั้งนั้นก็ ร่วมลงเล่นกับโรเบโต ฟิร์มิโนและ แดเนียล สเตอร์ริดจ์
โรเบโตฟิร์มิโน่ก็เขาเล่นเองเลยครับ
ต่อไปครับ
เขาเล่นด้วยตัวเองครับ
เขากับ ก็ตัวเขา
อ๋อ
โรเบโต ฟิร์มิโน เดนิเอล สเตอร์ริดจ์
อ๋อ
รวมถึงราฮิม สเตอร์ลิงณขณะนั้นยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่
ครับ
และมีฟิลิปเป้ คูตินโญ่บัญชาเกมในแดนกลางและกราบซ้าย
มี โอริกี้ด้วยไหมครับ
โอริกี้มาอยู่แต่ว่า โอกาสในการลงสนามค่อนข้างน้อยเพราะว่าตอนนั้นเขายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับ และ รายหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้นั่นก็คือแดเนียล อิงนะครับ ในสมัยนั้นเขาคือ
เดี๋ยวนะอิง
บุคคลผู้ เป่าหูโรเบโต ฟิร์มิโนทุกวันทุกวันนะครับว่าต้องเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ คอยเป็นคนโค้ชให้คอยสอนให้และหล่อหลอมให้โรเบโตกลายเป็น โรเบโต ฟิร์มิโนเหมือนกับทุกวันนี้ และชายคนนี้ที่ พวกเราจะคิดถึงเขาในทุกแง่มุมในทุก ด้านไม่ว่าจะเป็นความจงรักภักดี ความทะเยอทะยานให้ต่อสโมสรไม่ว่าใครต่อใครจะ ต้องการเรียกร้องเพื่อย้ายออกจากสโมสรไม่ว่าใครต่อใครจะเรียกร้องค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้นแต่ชายคนนี้เขาทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่บ่นสักคำก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
มาเรื่อยๆและโรเบโต ฟิร์มิโนไม่เคยบ่นเลยแม้แต่คำเดียวถึงสถานการณ์ที่เขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง พูดไปก็เหนื่อยครับเขาเก่งครับโรเบโต ฟิร์มิโนคุณมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่เคยบ่นเลยเหรอครับ เขาไม่เคยบ่นเลยใช่ไหม
เขาก็มีพูดบ้างครับแต่ว่าก็น้อยครับถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นๆ ถ้าเกิด เทียบกับ อย่าง
เที่ยวกองเต้ผมไหมครับ
กองเต้ก็คือเขาพูดไม่เป็นครับ
อ๋อ
เป็นใบ้ครับนักเตะคนนี้ เขาคือคนที่ เก่งที่สุดในสายตาผมนะครับสำหรับกองหน้า และพวกเราจะมีการจัด XI กัน ใน EP พิเศษ และคุณอาจจะได้เห็นโรเบโต ฟิร์มิโนในทีมยอดเยี่ยมของผมหรือไม่ก็ของ คุณ สิทธิโอม
แต่ว่าผมเปรยมาก่อนว่านักเตะในดวงใจกองหน้าของผมคือกองหน้า ทีมชาติไทยครับ
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราสองคนก็หมดลงแล้ว
ครับ
สามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่ใน EP หน้า และรายการต่อไปติดตามดูด้านสตอรี่กับคุณธีระมาบุเขได้ เชิญครับ
ครับผมขอบคุณครับ